รู้หรือไม่ ว่าเทพเจ้าที่ถูกมองว่าอัปลักษณ์ที่สุดในโอลิมปัส กลับเป็นผู้สร้างสิ่งอันยิ่งใหญ่ให้เหล่าเทพเจ้าเกือบทั้งหมด เขาคือเฮเฟสตัส เทพแห่งไฟและช่างเหล็กในตำนานกรีก เฮเฟสตัสเป็นบุตรของเทพีเฮราเพียงลำพัง แต่เมื่อเกิดมามีรูปร่างพิการ เฮรากลับทอดทิ้งเขา โยนลงจากยอดเขาโอลิมปัส เขาตกลงสู่โลกมนุษย์ และเติบโตขึ้นมาพร้อมความเจ็บปวด แต่แทนที่จะสิ้นหวัง เฮเฟสตัสกลับฝึกฝนฝีมือช่าง จนกลายเป็นผู้สร้างอาวุธและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าของซุส โล่ของอะคิลิส และชุดเกราะของเหล่าวีรบุรุษ แม้ภายนอกจะดูอัปลักษณ์ แต่ภายในเต็มไปด้วยพรสวรรค์ เขาได้แต่งงานกับอโฟรไดตี เทพีแห่งความรัก ทว่ากลับต้องเผชิญความเจ็บปวดอีกครั้ง เมื่อเธอมีใจให้แอรีส เทพแห่งสงคราม เฮเฟสตัสจึงเป็นสัญลักษณ์ของความเพียร และการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ เขาไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะเกิดมาเป็นเทพ แต่เพราะเขาเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แล้วคุณล่ะ